พี่ยุทธไม่ปล่อยน้องไบร์ทไปทัวร์อบตคืออะไร
อ๋อไบร์ทมีช่องมีรายการชื่ออบตค่ะ <laughs> อยู่ในช่อง YouTube
อะไร
อบตย่อมาจาก แม่โอไบร์ทแล้วก็โตค่ะ
อ๋ออบต
แสดงว่าคุณผู้ชมเป็นแฟนนะเนี่ย เป็นแฟน
อะไร คืออะไรเป็นทัวร์อบต
<laughs> รายการช่อง
คือเอาแม่ผัวลูกสะใภ้
YouTube <laughs> ชื่อรายการอบต
ฮะ
โอไบรท์โต
อ๋อ
ค่ะ
ทางช่องอะไร
ช่อง YouTube โตไบรท์ Channel นี่นะคะช่องเดียวกับ Piano and I นั่นแหละค่ะ
เอาดีไหมรายได้ดีไหม
ไม่มีรายได้ <laughs> คุณผู้ชมช่วยกันดูหน่อยนะคะ
น้องไบร์ทต้องนั่งกินข้าวแล้วถ่ายกันเอง
ไบร์ทอยากได้ เดี๋ยวเอาตังค์มาแบ่ง
ถ่ายกินข้าว
กินข้าวกันเอง3คนเนี่ยอบตใช่ไหมคะ
แล้วถ่ายกันเอง ต้องนั่งยองๆสักนิดนะ
แล้วก็กินไข่
ให้โตให้โต
กับน้ำพริก
ฮะ คือเรื่องการกินบางทีบางคนเขากินแล้วอร่อย
กินแล้วดูน่าอร่อยใช่ไหมคะเหมือนพี่ยุทธอย่างเงี้ยพี่ยุทธทานอะไรก็น่าอร่อยพี่ยุทธก็น่าจะลองนะคะเปิดช่องแล้วก็กินข้าวอย่างเดียวเลย
ฮะ จริงเหรอ
พี่ยุทธทานอะไรก็น่าอร่อย
เขามีช่องเยอะนะช่องอาหารเนี่ย มีหม่อมถนัดแดกใช่ไหมอันนี้เขาดังนะ
ค่ะ
ใช่ป่ะ
<laughs>
อันนี้เขาดังมาวินนี่กำลังมาแรงเลย
ใช่พี่มาวินโอ้พี่มาวินกินอะไรก็ดูอร่อย
ใครจะไปกินได้แก่ๆขนาดนั้น
แกใส่พริกเยอะแต่แกกินดูน่าอร่อยจริงๆ
ลำไส้แกเคลือบ เสริมใยเหล็กเหรอ กินพริกได้ขนาดนั้นน่ะ
โอ้แกกินพริก
มีใครอีกนะอาหารพี่จะทำอันนี้ทัวร์อบตใช่ไหม เดี๋ยวไปคิดก่อน
<laughs>
คือถ้าเป็น ช่วงก่อนที่จะไปตั้งรัฐบาลมีรายการไปแล้ว
ชื่อรายการว่า
สุขโอชาไง
มาวันจันทร์ไม่ใช่เหรอคะ
วันศุกร์
วันจันทร์ <laughs> ค่ะ
เดี๋ยวดูสักนิดหนึ่ง ทำช่องแมว
อ๋อทำช่องแมว <laughs> ใช่ใช่ แล้วถ่ายทอดเป็นไลฟ์เหมือนตอนเราไลฟ์หลินปิงอ่ะ <laughs> นี่ก็
มันไม่มีอะไรเลย
ไลฟ์ไอซามู ไลฟ์ซามูไลฟ์จอนอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อวานนี้ตลกมากเลยพี่ก็ ลืมไปเปิดไฟไม่มีใครอยู่บ้าน พี่ก็ไปเปิดไฟ ไอ้จอน น้อง พี่เคยเพิ่งเคยสังเกต เหมือนกับเวลาเราอยู่ในที่มืดแล้วมีคนมาเปิดไฟอ่ะ
อ๋อ
ไอ้จอนนี่ไม่ได้ถ่ายเอาไว้ตามันอย่างเงี้ย
อ๋อปรับตัวเข้ากับแสงก่อน
ตลกมาก เอาพอแล้ว
<laughs> ค่ะ
ล่วงเลยเวลาเราพบกันพรุ่งนี้วันเสาร์ก็เรื่องเล่าสาธิตเหมือนเช่นเคย ขอให้ทุกท่านเดินทางด้วยความปลอดภัย ในโอกาสปีใหม่น้องไบร์ทจะมาเจอพี่ที่วันจันทร์นี้วันอะไร
วันที่1 มกราคมวันปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อวยพรท่านผู้ชมสักนิดหนึ่ง
ก็ขอให้คุณผู้ชมสุขภาพแข็งแรงนะคะเดินทางปลอดภัยมีแต่เรื่องดีๆมีแต่เรื่องโชคดีเข้ามาในชีวิตนะคะรวยๆเฮงๆโชคดีค่ะ
หวยออกเมื่อไหร่
วันที่1ไม่ออกออกพรุ่งนี้เหรอ ออก30เอาเลขครูกายแก้ว
ฮะใช่เหรอ
ครูกายแก้ว
ลอตเตอรี่ออกวันไหน
พรุ่งนี้
ฮะ30วันพรุ่งนี้ใช่ไหม
คุณผู้ชมมีเลขอะไรมาบอกมั้างไหมคะ
ฮะ เออ
<chuckles>
<laughs>